มาดูความคืบหน้าที่อำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษกรณีที่มีคนไปเที่ยวผับแล้วก็ไปใช้ปืนเนี่ยยิงหัวหน้ากาดเสียชีวิตแล้วก็มีนักเที่ยวได้รับบาดเจ็บหนึ่งล่าสุดจับตัวคนก่อเหตุได้แล้วเป็นหนุ่มอายุ 23 ปี หลังก่อเหตุก็หลบหนีกำลังจะออกนอกประเทศอยู่แล้วนี่นะโดนจับได้ก่อน เหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่ตี 2 เศษของวันที่ 18 มกราคมนะครับที่มีภาพปรากฏคนร้ายก่อเหตุวิ่งไล่ยิงหัวหน้ากาดสถานบันเทิงภายในศูนย์การค้า มาทวีพลาซ่าอยู่ที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ผู้เสียชีวิตคือนายเชิดศักดิ์เงาศรีอายุ 40 ถูกยิงเสียชีวิตส่วนอีกคนหนึ่งถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสชื่อนายสุทัศน์ซอนทรัพย์อายุ 27 ปี ส่วนคนก่อเหตุชื่อว่านายจักรพงษ์จูมคำหรือโจ้อายุ 23 สาเหตุเกิดจากผู้ตายเข้าไปห้ามกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังทะเลาะวิวาทกันอยู่ นายจักรพงศ์ซึ่งเป็นคนก่อเหตุก็อยู่ในกลุ่มที่ทะเลาะนั้นด้วย ไม่พอใจ จึงใช้ขวดตีหัวผู้ตายและมีการชกต่อยกันจากนั้นจักรพงศ์ก็เอาปืนเนี่ยยิงผู้ตาย 3 นัด จนกระทั่งเสียชีวิตแล้วก็มีคนเจ็บอย่างที่บอก ตำรวจก็ออกหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของคดีอาวุธปืน หลังจากตามอยู่ 3 วันตำรวจตามจับได้แล้วนะครับ หลบหนีอยู่บ้านเพื่อนในพื้นที่ตะเข็บชายแดนไทยสปป.ลาวที่จังหวัดมุกดาหารพร้อมปืน.357 ที่ใช้ก่อเหตุ โดยผู้ต้องหาบอกว่าเนี่ยอยู่ระหว่างหาช่องทางที่จะหลบหนีออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน นี่นะเดี๋ยวลองฟังดูหน่อย
ไม่เป็นไรครับเชิญมาทางนี้มา
เพราะอะไรคะ เราแค้นอะไรหรือเปล่าคะเราแค้นอะไรไหมคะน้องเจ้าเราแค้นอะไรไหมคะ มีปัญหาส่วนตัวอะไรไหมพูดได้นะพูดได้นะ
เร็วเร็วเร็วไปไปไป ไม่เป็นไรครับเชิญมาทางนี้มา
ตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนเมียของผู้เสียชีวิตซึ่งตอนนี้ก็จัดงานศพให้กับผู้เสียชีวิตอยู่ ทราบข่าวว่าจับคนร้ายได้ก็บอกว่าดีใจนะแต่ก็ไม่ได้ต้องการให้คนร้ายมาขอขมาและอยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนร้ายที่ยิงสามีเธอเนี่ยให้ถึงที่สุด และหากมีการทำแผนก็อยากจะขอไปดูหน้าผู้ต้องหา ส่วนร่างของนายเชิดศักดิ์ผู้เสียชีวิตเห็นบอกว่าวันนี้เขาจะมีการฌาปนกิจศพแล้วนะฮะ